สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่แฉสดๆครับพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ค่ะ
ครับผม
ใช้คนละครึ่งกันหรือยังฮะ
ใช้แล้ว
วันนี้ตั้งแต่เช้าเลย
มโนใช้ยัง
ได้ใช้ยังได้ใช้ได้ใช้แล้ว เอาเหรอ
อ่ะ
ละแวกนี้เหรอ
หน้า
อุ้ยเยอะนะ
หน้าอพาร์ตเมนต์ไม่มีเลยสรุปเลยอ๋อเหรอ
อ๋อ
แต่ว่านี่นี่มีโอกาสได้ใช้
เธอยังเอากับเขาด้วยเหรอ
เอาแน่นอนสิเป็น
เธอเก่ง
อ๋อ
สิทธิ์ของเราอะ
มาก
ใช่ เพราะว่า
ได้ใช้วันนี้ได้ใช้ไป ยี่สิบห้าบาท
ร้านค้าเข้าโครงการน้อยลงไง
กินข้าวเธอมันดีมากเลยกินข้าว ห้าสิบ
ฮะ
ใช่
แล้วสแกนเท่ากับว่าเราจ่าย ยี่สิบห้า เอง
ถูกต้อง แล้วมันใช้ได้เยอะแยะมากมายนะ
อืม
เออ
ล้างลงล้างรถอะไรได้หมดเลยฮะ
วันนี้คือเอาง่ายๆไม่ว่าคุณจะทำเกี่ยวกับเออไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาขนส่งสาธารณะ
ครับ
ได้
ก็ได้
การ
นั่งรถไฟฟ้าได้
นั่งรถไฟฟ้าแต่ทั้งหมดแล้วทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราอยากจะให้ร้านค้าทั้งหลายนะคะ
บริการ ค่ะ
หมายถึงร้านค้า
อืม
อืม
ที่ยังไม่ได้คนดูคนละครึ่งอยากให้ดูรายการแฉเบรกหนึ่ง
อืมค่ะ
อ่ะ ลองฟังไปด้วยกัน
เพราะว่าอยากจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสดีๆสำหรับร้านค้าที่ขายบะหมี่ขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวขายป้าขายอะไรก็แล้วแต่
ใช่ อืม จริง
ครับ
วันนี้มันเป็นการโปรโมทร้านของคุณด้วยมันเป็นโอกาสเปิดกว้างเดี๋ยวอยากให้ดูเบรกหนึ่งกัน
อืม
ฮะ
ค่ะ
เพราะเอาง่ายๆเราคิดถึงการเข้าแอปปุ๊บบางคนบอกโอ้ไม่กล้าเข้าแอปหรอก
เออ
อ่า
ค่า จี พี มันสูง
ครับ
อ่า
แต่ถ้าวันนี้คุณดูในรายการแฉนะคะ
ค่ะ
วันนี้แอปเดียวที่ค่า จี พี จะเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
เป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้เป็นวันแรกของโครงการคนละครึ่งพลัสนะฮะวันนี้กระทรวงการคลังออกมายืนยันเลยว่าแค่เพียงตอนเที่ยงครึ่ง
ครับ
คนใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสวันแรกเนี่ยคึกคักยอดใช้จ่ายกว่าห้าร้อยล้านบาทแล้วนะฮะ
โอ
โอ้โฮ เงินสะพัดนะ
้ ค่ะ
วันนี้คุณเอกนิตินิติทันประภาสรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยกล่าวว่าภาพรวมการใช้จ่ายในวันแรกของโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักแล้วก็เกินกว่าที่คาดการไว้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
โดยเพียงแค่ชั่วโมงนึงเนี่ยชั่วโมงแรกเนาะมียอดเงินสะพัดกว่าสามสิบห้าล้านบาท
อืม
ชั่วโมงเดียวนะครับ
ค่ะแล้วก็ตอนเที่ยงครึ่งเนาะ
ค่ะ
มีผู้ใช้จ่ายผ่านโครงการสำเร็จแล้วกว่า สองจุดสี่เก้า ล้านก็คือ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น
ไลน์
คน
ครับผม
ใช่
นะครับยอดใช้จ่ายรวมแล้วห้าร้อย ห้าร้อยกว่าล้านบาท
อืม
รู้สึกดีใจเอาจริงรู้สึกดีใจที่เห็นร้านค้าขายของได้อย่างคึกคักแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ประชาชนเนี่ยออกมาจับจ่ายใช้สอยทำให้รู้สึกว่าอย่างแรกเลยมันเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้เยอะเหมือนกันนะฮะ
ถูกต้องครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการใช้ระบบดิจิตอลทำให้สามารถเห็นข้อมูลการใช้จ่ายได้ทันทีแล้วก็วิเคราะห์การใช้จ่ายกระจายไปยังจังหวัดอะไรบ้างดูได้เลยว่าแต่ละจังหวัดตอนนี้ใช้จ่ายกันยังไงบ้าง
ค่ะ อืม ดี
แล้วก็มั่นใจว่าผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจของโครงการนี้จะมีผลมากกว่าที่คาดการเอาไว้แล้วก็หวังว่าจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ติดหล่มในไตรมาสที่สี่โดย
ค่ะ
ครับ
เฉพาะในไตรมาสสี่เนี่ยมันค่อนข้างมั่นใจว่าอัตราการเติบโตเนี่ยจะมากกว่า ศูนย์จุดสาม ค่ะ
ก็สำหรับการพิจารณาเพราะมีคนถามบอกว่าจะมีเฟสสองอีกไหม เขาบอกกำลังพิจารณาสำหรับโครงการคนละครึ่ง plus เฟสสองนะคะ ตอนนี้นายกเนี่ยก็ได้มีการฝากถึงทีมงานให้พิจารณารวมถึงการออกแบบแรงจูงใจให้ร้านค้าเนี่ยเขามีความต้องการมาร่วม เพิ่มทักษะนะคะ อย่างเช่นการเรียนรู้ผ่านคลิป
ครับผม
การขายของยังไงให้มันปังขึ้น
อืม
การใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะคะสำหรับงบประมาณในเฟสสองเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวจะรับไว้พิจารณา ก่อน เพราะว่าขึ้นอยู่การอยู่กับการกำหนดจำนวนของผู้ได้รับสิทธิ์ในเฟสนี้ด้วยว่าเป็นยังไง
ครับผม
วันนี้นายกรัฐมนตรีฮะอนุทินชาญวีรกูลฮะออกมาบอกเพิ่มว่าหนึ่งเรื่องที่ประชาชนที่ลงไม่ทัน
ค่ะ
ก็คือคนที่ลงคนละครึ่ง พลัส ไม่ทันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ถามว่าขนาดนี้ประชาชนรอได้ที่จะเกิดเก็บตก แล้วก็ให้คำมั่นใช่หรือเปล่า
รอบเก็บตก
อืม
คุณอนุทินบอกอย่างนี้ฮะ
ครับ
ตนก็นำข้อมูลต่างๆแจ้งกับคุณเอกนิติก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วดูจากโซเชียลมีเดียแล้วก็ในกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุใช้แอปพลิเคชันไม่ค่อยเก่ง
อ
หรือไม่ค่อยเป็น
ืม
ครับ
มีเครื่องมือสื่อสารที่เก่าลงทะเบียนไม่ได้
อาใช่
อา
ก็คือคนที่อายุเยอะๆอ่ะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอย่างเงี้ย
ทำไม่เป็น
ถูกต้อง
ก็คืออ่ะอย่างพวกเราเนี่ยรุ่น Gen X Gen Y เนี่ย
อืม อืม
อืม
เรายังบ้ากับเทคโนโลยี
ยัง ยังพอได้
อืมใช่
เรายังได้อยู่แต่บางท่านเนี่ยอ่ะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเขาจะไม่ได้ลงทุนกับ
ครับ
ใช่
เออพวก
กับสมาร์ต
สมาร์ท
สมา
โฟน
โฟนเท่าไหร่
ร์ตโฟน ครับ
นะฮะและที่สำคัญเนี่ยเครื่องมือสื่อสารเขาลงทะเบียนไม่ได้แล้วก็ได้ไปแสดงความจำนงจะใช้โครงการคนละครึ่งพลัสก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังตามหลักความยั่งยืนอยู่แล้วค่ะ
ครับผม ส่วนที่ว่ามีประชาชนนำมาไปแลกเงินสดนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องโพรโมตเยอะ ๆ นะครับว่า ทำอย่างนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ยิ่งถ้าเกิดทำแบบนั้นเนี่ยก็จะผิดกฎหมายด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ และกระทบกับโครงการในครั้งต่อไปนั่นเอง เพราะแทนที่จะออกคนละครึ่งพลัส อ่า เฟส สอง นะครับ ออกมาเนี่ยกลับต้องไปนั่งสืบสวนสอบสวนแทน ไม่ได้ออกโครงการมาสักทีครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้
อืม
ทาง พี พี ที วีเขาลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศตลาดแม่ค้าขายผลไม้เขาเปิดเผยว่าวันนี้ลูกค้ามายืนรอใช้คดสิทธิ์คนละครึ่งพลัสตั้งแต่ช่วงก่อนหกโมงเช้าอีกนะ
ค่ะ
ว้าว
อืม
ก็คือมันเริ่มใช้ได้ตอนหกโมงเช้า
ใช
ใช่ค่รับ
คนเนี่ยมาต่อแถวก่อนหกโมงเช้าอีกนะ
ค่ะ
ยอดขายเพียงแค่ช่วงเช้าของวันนี้เพิ่มมาแล้วกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วคาดว่าในช่วงสองเดือนที่เหลือเนี่ยที่รัฐบาลเปิดให้ใช้สิทธิ์ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับร้านค้าของตนเองได้หลังจากที่ยอดขายต้องยอมรับ
อืม
พ่อค้าแม่ค้าเขาบ่นกันมาตลอดยอดขายตกขายของยากรู้สึกเงินมันฝืดเคืองเหลือเกิน
อืม ครับ
นะฮะในช่วงที่ผ่านมาแต่ลูกค้าเหมือนตื่นเต้นกับการที่มีคนละครึ่งมาก
อืม
อยากให้สานต่อนโยบายนี้ฮะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้นั้นทาง พี พี ที วี เขารายงานมาอย่างนั้น
อืม
ขณะเดียวกันทางข่าวสดเขาลงพื้นที่ไปที่ตลาดประชานิเวศหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อืม
แถวจตุจักร
ครับ
นะฮะบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะฮะมีทั้งพ่อค้าแม่ค้าลูกค้าต่างออกมาใช้จ่ายตลอดทั้งวัน
อืม
แม่ค้าบอกว่าบางคนเนี่ยใช้ไม่เป็นก็ต้องช่วยสแกนให้
อืม
บางรายเนี่ยเน็ตช้า
อืม ครับ
อ๋อ
ระบบล่มบ้าง
อืม
ค่ะ
แต่โดยถือว่าก็ถือว่าเอาง่ายๆมันคึกคัก
อืม
มันคึกคักดี
อา ครับ
นะฮะแต่เสนอให้ภาครัฐเนี่ยพิจารณาให้เงินเข้าร้านทุกวันเพราะอะไรฮะปัจจุบันเนี่ยยอดเงินจะโอนเข้าวันถัดไป
อืม
คือวันนี้มีคนมาซื้อใช่ไหม
อืม
ครับ
แต่เรายังจะไม่ได้เงินภายในเย็นนี้
ค่ะ
อืม
อา
เงินมันก็จะโอนเข้าวันถัดไป
ครับผม
อืม
ทำให้บางร้านค้าเนี่ยขาดสภาพคล่องทางการเงินค่ะ
ถูกต้องนะครับ ขณะที่ร้านขายไก่สดนะครับ เปิดเผยว่าไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส นะครับ เนื่องจากเจ้าของร้านเนี่ยเป็นผู้สูงอายุครับ ไม่สะดวกที่จะไปรอคิวทำเรื่องลงทะเบียนที่ธนาคาร อีกทั้งยังกังวลในเรื่องของภาษีด้วย เพราะว่าภาษีน่ากลัวมาก กลัวจะมีการเรียกเก็บย้อนหลังนั่นเองครับ
ไม่ต้องอะไรหรอก นี่
ทำไม
ร้านนี้ยังไม่ยอมลงคนละครึ่งเลย
<laughs>
<laughs> เถ้าแก่ลาว
เถ้าแก่ลาวไม่ลงคนละครึ่งหน่อยเหรอคะ
อ๋อ ไม่แน่ วัน วันนี้ฟังอาจจะลงก็ได้ครับ
ฟังเขาสัญญามาแล้วว่าเขาจะไม่เอาเก็บภาษีย้อนหลัง
ครับผม
แล้วก็ไปผูกกับโรบินฮูด
อา
เพราะโรบินฮูดเนี่ยจะ
เออ
จี พี จะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อุ๊ยน่าสนมาก
ครับผม
สมมติวันนี้โอเคคุณทำอาหารอยู่เนี่ยคุณไปร่วมกับเออโรบินฮูดเนี่ย
จริง จริง
อะฮะ
ค่ะ
โรบินฮูดเนี่ย จี พี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญคืออะไรไหม
เออ ยังไง
เขาจะโปรโมทร้านให้เราด้วย
อ๋อเหรอ
นี
อันนี้คือ
่
อุ๊ย น่าสนใจ
ข้อดี นะคะเดี๋ยวเราค่อยคุยกับเขาอ่ะ
ครับ
คือต้องบอกว่าพอโครงการคนละครึ่งวันนี้เริ่มนะคะ เขาก็ไปสำรวจว่าแม่ค้าเป็นยังไง เขาบอกมีหลาย หลายคนเลยค่ะ ร่วมโครงการคนละครึ่ง ยอมรับนะคะว่ามีความกังวลเรื่องภาษีก็จริงแหละ แต่ว่าก็เลือกที่จะรับสิทธิ์ เพราะว่าอะไร กลัวขายของไม่ได้ ต้องการให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่รับเดี๋ยวขายไม่ออกไงเธอ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากจะซื้อผ่านคนละครึ่ง
อืม
plus
อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้คือสิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าแขกรับเชิญของมดดำวันนี้
ครับ
ค่ะ
มดดำถามเมื่อกี้ลงคนละครึ่งพลัสหรือยัง
อืม
ร้านเท่าแก่ลาว
บอกว่า
จากอยุธยา
บอกว่าอะไร
อะฮะ
ไม่กล้าลงพี่มดดำ
<chuckles>
ฉันถามอ๋อรายได้เธอเกินล้านแปดเหรออ๋อไม่ได้เกินค่ะแต่หนูกลัวภาษีย้อนหลัง
นี่ไง
ทำไมถึงกลัวอ่ะเอาไมค์ไปให้เขาหน่อยสิ
อะฮะกังวล
อันนี้แหละถามจริงๆอันนี้เป็น
ถามสดๆเลย
ถามสดๆเลยว่า
เออ
ทำไมถึงไม่ยอมลงคนละครึ่งพลัสจ้ะหนู
ครับ เถ้าแก่ลาวเนาะ
เท่าแก่ลาวจากอยุธยาทำไมถึงไม่ยอมลงคนละครึ่งพลัสลูก
ตอนโครงการแรกอะค่ะ รอบแรกก็คือเคยโดนภาษีย้อนหลังมาแล้ว ก็เลยรู้สึกกลัวนิดนึงค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่วันนี้จะบอกว่าโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณสิริพงษ์
ครับ อืม
อังคสกุลเกียรตินะคะเขาเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาบอกร้านค้าเนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้ทั้งหมดคนละครึ่ง
อืม
plus เนี่ย
ค่ะ
หกแสนสองหมื่นล้าน
ครับ
ทางนี้กระทรวงการคลังยืนยันเขายืนยันกับผู้ประกอบการนะคะว่าจะไม่มีการส่งข้อมูลยอดขายให้กับกรมสรรพากรแต่อย่างใด
อืม
อืม
ผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยยังสามารถสมัครได้จนถึงวันที่สิบเก้าธันวาคมนะ
อ๋
ครับผม
ตัวเองสามารถสมัครได้จนถึงวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ
ครับ
ค่ะ
สมาคมผู้ค้าปลีกไทยเนี่ยมองเห็นสัญญาณบวกนับตั้งแต่รัฐบาลประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะในไตรมาสที่สี่มันสอดคล้องกับศูนย์วิจัยกสิกรค่ะ
อืม
ครับ
ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยเขาระบุว่าโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยจะช่วยเพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในภาคค้าปลีกได้มากกว่า หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาท
โอ้โฮ
อืมอืม
ซึ่งไอ้ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทเนี่ยจะเป็นแรงกระตุ้นสำคัญต่อบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ได้
ใช่ครับ
แล้วก็สำหรับวันที่เจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
เนี่ยเปิดให้ประชาชนเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับ Food Delivery
เนี่ย อันเนี้ยรอเลย
อามาแล้ว
อันนี้แหละ
รอเลย
Food Delivery
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวมดดำเองมันจะเลือก Food Panda หรือแบบเอาง่ายๆโรบินฮูด
อ๋อ อา
เออ
เพราะอะไรวันนี้โรบินฮูดเนี่ยขอบอกเลยค่ะโรบินฮูดเนี่ยคือ จี พี ของเขาจะมีวัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์
มันเป็นแอปของคน
ครับ
แล้วเป็นแอปของคนไทย
ไทย ใช
เริ่มวันที่เจ็ด
่
วันนี้ถ้าสมมติเราไม่อยากให้เงินรั่วไหลเนี่ยคุณต้องใช้โร
นะครับ อืม
ค่ะ
บินฮูดเพราะมันเป็นแอปของคนไทย
ใช
ค่รับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีวันที่ จี พี ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยย้ำอีกทีนะคะวันที่เจ็ด พฤศจิกายนเนี้ยก็จะเปิดให้ประชาชนเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับฟู้ดเดลิเวอรี่วันแรกตั้งแต่หกโมงเช้า
อืม
จนถึงสามทุ่ม
ค่ะ
ว้าว
ย้ำอีกทีคือสิบเอ็ดพฤศจิกายน
ครับ
สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยประชาชนต้องใช้สิทธิ์จากโครงการครั้งแรก
อืม
ภายในก่อนห้าทุ่ม
ใช่
คือใช้ให้หมด
เหมือนเป็นการเหมือนแบบเป็นการเปิดอะเปิด
เป็นรอบ ๆ ไป
ง่ายๆเหมือนเป็นการเปิดการมองเห็นอะ
อา
ว่าเรายังใช้สิทธินะ
รอบแรก สิบเอ็ด พฤศจิกายน ใช้ให้หมดก่อน ห้าทุ่ม นะครับ
ค่ะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นคุณไม่ใช้ก่อนห้าทุ่มเนี่ยเท่ากับคุณโดนตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการที่รัฐบาลกำหนด
ใช่
อาถูกต้อง
นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราจะใช้โครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยยาวๆไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ฮะ
สองเดือน
เวลา สองเดือน
ใช่
ก็คือไปสิ้นสุดตอนห้าทุ่มก่อนเข้าดาว
ค่ะ
รับปีใหม่เลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเท่าแก่เรานี่ไปร่วมกับนู่นเลยรีบลงซะแล้วเขาไปร่วมกับโรบินฮูดเลย
ครับผม <laughs> รัฐบาลบอกแล้วปีนี้ไม่เก็บย้อนหลัง
ไม่เก็บไม่เก็บย้อนหลัง
เจนนี่
<chuckles>
พี่แม่ต้องขออนุญาตเอาเวลาไลฟ์สดของหนูมาออกรายการแฉหน่อย
นะฮะ
ยายบูมอุ้มหมามาด้วยเลยใช่ไหม
น้องบูม
มาค่ะแม
อ๋อยายบูมอุ้มหมามาด้วย
่
นะฮะ
วันนั้นที่บูมมาออกรายการ
ครับ
อืม
ยังไม่รู้เลยบูมบอกแม่หนูมีลูกค้าอยู่พันห้าร้อยตัวหนูจะทำยังไง
อืม
อืม
ฉันยังคิดไม่ออกว่าเป็นไงจนในที่สุดมันมีเทศกาลเจนนี่จริงๆค่ะ
ครับ
ใช่
ไลฟ์มาราธอนวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยขณะ
หกค่ะ
สิบหก
สิบหก
สิบหกคือหยุดไปสามวัน
ครับ
ใช่
ก็คือเอาง่ายสิบหกวันไม่หลับไม่นอนกันเลยล่ะเรียกว่าโกยรายได้ที่เขาบอกอีกเท่าไหร่ถึงจะถึงพันล้านลูก
ขาดอีกประมาณ แปดสิบ ล้านค่ะ
ฮะ
อีกแปดสิบล้านจะพันล้านแล้วเหรอ
<chuckles>
โอ้โห
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเอา วันนี้ได้กลับมาดามฟินแน่นอน
เก่งมากเจนนี่
หมายถึงว่าอีกแปดสิบล้านเธอครบพันอันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริง
จร
ตอนแรกหิ
ง
จริง
นูบอกจะพอแค่ร้อยไงลูก
ไม่โอ้โหร้อยหนึ่งมันมันแค่พี่อ้ำมาวันเดียวก็ร้อยแล้ว
เออ
นี
ไป่พันแล้ว
ขาดอีกแปดสิบล้านเราต้อง
ครบพันล้าน
ครบพันล้านยายสายออเดอร์สามหมื่นออเดอร์ที่คืนทำยังไงล่ะ
ลูกค้ากดมาหมดแล้วค่ะแม่
เอาอย่างเงี้ยเธอ
นี่ <laughs> กดสั่งกลับมากดสั่งแล้ว
เธอมาขายของลงโรบินฮูดบ้างมาเร็วค่า
ใช่
จี พี ศูนย์เอาไหม
เออ
เอาค่ะ
อาอะฮะ
เจนนี่ได้นะครับ โอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับทางโรบินฮูด
ขอบคุณมากนะคะ
ช่วง
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
หน้าเจน
มากครับ
ค่ะ
นี่รัชนกแล้วก็บูมอุ้มหมานะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ครับผม สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ